สวัสดีครับ ผมอิตาโดริยูจินะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ ASMR กับสลาม ซึ่งสลามคนนั้นก็คือลุงของผมเอง ใช่ไหมล่ะครับ ลุงสุคุนะ เอาละเอาละเรามาเริ่มกันดีกว่า ลุงสุคุนะจะนุ่มนิ่มขนาดไหนกันนะ
มา ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อย่ากลัวขนาดนั้นสิสุคุนะจัง แต่ว่าลุงเนี่ยนุ่มนิ่มจังเลยนะ ถ้าเอาเจ้านั่นยัดเข้าไปแล้วก็คงจะมีแหงน่าดู
กูเป็นลุงมึงนะอย่าทำกูนะ
ยิ่งเล่นก็ยิ่งหมั่นเคี้ยว เอ้ยอันนุ่มนิ่ม น่าจะ fit and firm น่าดู อยากจะยัดเข้าไปแล้วล่ะ
อย่านะกูขอร้องละใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
น้องเมย์น้องเมย์ช่วยพี่ด้วย
จะเสียบแล้วนะอาจือ นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครทำลูกรักกู
ใหญ่จังเลย
ไม่ต้องกลัวกูจะเอานี่ยัดมึงแทนไอยูจิ
และหลังจากนั้นสุคุนะก็กลายเป็นพระเอกและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจบ
ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเป็นอย่างสูง ซึ่งเครดิตคลิปและลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย G369 และขอขอบคุณคลิปต้นฉบับอีกครั้ง